เดี๋ยวเค็มๆเผ็ดๆหวานๆอุ้ยอยากกินยำมะม่วงเลยอ่ะน้ำลายไหลมากโอ้หากินยากมากแต่ว่าแป้งจะหนากว่าแล้วก็จะต้องเหมือนแบบว่าใส่แป้งเข้าในพิมพ์แล้วก็เลยทำให้เข้าใจแล้วค่ะว่าทำไมขนม5ตัวเนี้ยถึงเป็นขนมที่ขายดีที่สุดในแม่โขงเพราะว่า สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับโมอีกแล้วนะคะเนื่องจากว่าโมเนี่ยเกิดอยากกินขนมขึ้นมาก็เลยทักแชทไปถามพี่ๆที่แม่โขงว่าแบบเนี่ยโมจะกดเข้าไปสั่งออนไลน์นะเป็นตัวขนมแต่ว่าอยากจะให้พี่ๆที่แม่โขงเนี่ยแนะนำให้หน่อยว่าตอนนี้ขนมอะไรขายดีหรือขนมอะไรที่คนแบบนิยมเด็ดๆอะไรอย่างนี้พี่ๆที่แม่โขงเนี่ยพอรู้ว่าเป็นโมก็เลยบอกว่าน้องโมไม่ต้องเลือกเลยเดี๋ยวพี่จะส่งมาให้ถึงบ้านเลยเพราะว่าตอนนี้แม่โขงอ่ะเขามีบริการ Delivery อยู่แล้วโดยที่เราเนี่ยสามารถช็อปได้จาก www.maekhongmarket.com เลยค่ะแล้วตอนนี้คือโมเพิ่งได้รับกล่องนี้มาส่งตรงถึงที่บ้านสดๆร้อนๆเลยเดี๋ยวเรามา unbox กล่องกันนะคะว่าของข้างในเนี้ยคือขนมอะไรแล้วมาดูซิว่าทำไม ขนมเนี่ยมีทั้งหมดอย่างถึงได้เป็นที่ขายดีในซุปเปอร์มาร์เก็ตอเมริกาโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกล่องพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่ค่ะก็คือแพ็คมาอย่างดีมากเลยมีจ่าหน้าซองไปรษณีย์เสร็จสรรพมีติดป้ายด้วยว่ากันกระแทก คุ้มมาก เดี๋ยวขอเริ่มแกะก่อนกล่องแบบว่าหนาแน่นมาก โอ้มีกันกระแทกห่อ bubble ให้ด้วยอีกชั้นหนึ่งดีมากเลยค่ะมั่นใจปลอดภัยมากว่าไม่ว่าจะส่งรัฐไหนของก็จะถึงมือคุณอย่างสวยงาม อุ๊ยมีอันนี้ด้วยค่ะอะไรเนี่ยอันสุดท้ายถุงผ้าของแม่โขงค่ะแถมมาให้ด้วยน่ารักมากมีเหมือนกันอันนี้ก็คือไปซื้อของที่ร้านมาแล้วได้อุ๊ยสั่งออนไลน์ก็ได้เหมือนกันเหรอเนี่ย เดี๋ยวเราแกะบับเบิ้ลออกก่อนทีละอัน อ๋อ ขนมปี๊บค่ะทุกคนนึกถึงความทรงจำวัยเด็กเลยอะเวลาเรากินตอนแบบว่าวันกีฬาสีแข่งชักเย่อเสร็จหรือว่าวันงานปีใหม่ที่โรงเรียนแจกขนมกันนอกจากคุกกี้กล่องแดงก็คือต้องมีขนมปี๊บเนี่ยแหละเป็นหนึ่งในกิจกรรมวัยเด็กของเราเดี๋ยวต่อไป เสียงบาดใจมากอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยไอ อันนี้ปลากรอบค่ะปลากรอบเอาไว้ใส่ในแบบยำมะม่วงนะเค็มๆเผ็ดๆหวานๆอุ้ยอยากกินยำมะม่วงเลยอ่ะน้ำลายไหลมากโอ้ หากินยากมาก ขนมดอกจอกค่ะ มีใครเคยกินไหม แบบว่าอันนี้คือหากินยากมาก ขนมดอกจอกจะเป็นขนมแบบว่าคล้ายๆทองม้วน แต่ว่าแป้งจะหนากว่า แล้วก็จะต้องเหมือนแบบว่าใส่แป้งเข้าในพิมพ์ แล้วก็เอาในพิมพ์มันเนี่ยลงไปทอดในน้ำมัน ซึ่งค่อนข้างจะเป็นขนมไทยโบราณ แต่ว่าตอนนี้ก็คือขนมดอกจอก มีขายที่อเมริกาแล้วค่ะทุกคน ไม่น่าเชื่อว่าขนมดอกจอกนี่คือหนึ่งในขนมที่ขายดีที่สุดของแม่โขงของเรา ว้าวมากเลย เดี๋ยวต้องลองชิมแล้วว่าแบบเด็ดแค่ไหน แล้วก็ต่อไปที่คุ้นตาเราของเด็กๆ ขาดไปได้ไง เลค่ะ อันนี้รสอะไร อ๋อ เป็นเลแผ่นหยักรสกะเพรากรอบ ไม่แปลกใจเพราะโมเคยลองกินแล้วเลอันเนี้ยก็คืออร่อยมาก เพราะว่าทั้งหมดในถุงนี้ที่ซื้อมากินเองก็คือเป็นเลหมดเลย แล้วก็อีกอันนึงยูโรเค้กยูโรคัสตาร์ดใช่ไหมมีเพลงอยู่ พกไว้อะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดใครร้องเพลงได้นึกออกใช่ไหมคะ เวลาโฆษณายูโร
ยูโรคัสตาร์ดเค้ก อร่อยทุกที่ทุกเวลา
เดี๋ยวเรามาลองชิมกันว่าขนมแต่ละอย่างเนี่ยอร่อยเด็ดแค่ไหนทำไมถึงเป็นสินค้าขายดีที่แม่โขงของเรา เอาล่ะค่ะทุกคนพอได้แกะกล่องขนมออกมาดูแล้วเนี่ยก็ทำให้โมเนี่ยก็นึกย้อนกลับไปในช่วงเวลาของแต่ละช่วงชีวิตของเราเนี่ยเรามีขนมเหล่านี้แหละ แล้วพอเวลาได้กินขนมเนี่ยก็ทำให้เรารู้สึกแบบมีความสุขเวลาได้กินเยียวยาเหมือนความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็เลยอยากจะมาเริ่มที่ขนมตัวแรกก่อน เพราะว่าแบบรู้สึกว่าเคยกินตอนที่เด็กมากๆเลย ก็คือดอกจอกนี่เองหายากมาก สมัยก่อนก็คือจะต้องแบบไปตามงานวัดของฝากต่างจังหวัดของฝากสี่ภาคอะไรอย่างเงี้ยถึงจะหากินได้ ไม่ใช่ว่าแบบจะหากินกันได้ง่าย ๆ แต่ว่าตอนนี้นี่ค่ะ เราได้กินแล้วที่อเมริกาขอลองแกะชิมเลยนะคะ ทุกคนคะนี่ค่ะแกะออกมาแล้ว ขนมดอกจอกก็คือเป็นรูปร่างอย่างนี้นะคะ สวยงามมากเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเดี๋ยวขอบิกินชิ้นเล็กๆก่อนนะคะ โอ้โหมีความกรอบมาก อร่อยมากค่ะหอมกรอบด้วยแล้วก็ มันๆนิดๆได้กลิ่นเหมือนกะทิอ่ะน่าจะมีส่วนผสมของกะทินะคะอร่อยมากเวลาเรานั่งทำงานไปแล้วก็หยิบขนมขบเคี้ยวเนาะคนไทยเราติดขนมขบเคี้ยวแล้วก็กินเล่นหรือว่าเวลารถติดคือกินได้ทุกที่เลยคือไม่แปลกใจเลยว่าทำไมดอกจอกถึงเป็นหนึ่งในขนมสุดฮิตของแม่โขงว้าวมากก็คือกินแล้วมันหยุดไม่ได้จริงๆแล้วก็มันทำให้ความรู้สึกเหมือนแบบว่าไปงานวัดอะไป feel งานวัดกินแบบว่าที่เขาแบบทอดกรอบๆทอดสดๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเจ๋งอะแล้วคือที่สำคัญคือมันยังกรอบอยู่จนถึงตอนนี้ทุกคนไม่น่าเชื่อแนะนำว่าต้องลองเพราะว่าอร่อยจริงๆไปขนมต่อไปเลยค่ะเป็นขนมในวัยเด็กเหมือนกันนี่ค่ะเรามีเวอร์ชั่น ขนมปี๊บเล็กแล้วนี่ไม่ต้องแบกปี๊บใหญ่ไปแล้วนะคะตอนนี้ปี๊บเล็กเราก็มี ตัวนี้เป็นไส้สับปะรดค่ะมีสับปะรดกวนอยู่ข้างในเป็นที่คุ้นเคยของเราอย่างดีโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มชิมกันเลยนะคะ อันนี้ดีสับปะรดอร่อยมากทุกคนหวานกำลังดีสามารถกินได้อีก 4-5 ชิ้นติดๆกันขนมปังเนี่ยคือแบบมีความแบบมันๆหอมๆที่เด็ดอยู่ตรงที่ไส้สับปะรดกวนค่ะสามารถซื้อไปแบ่งกันในครอบครัวกินได้ถ้าเกิดกินคนเดียวอาจจะเยอะไปหน่อยเหมือนที่แม่โขงเนี่ยถ้าจะไม่ผิดมีไซส์เล็กกว่านี้ก็มีลองไปตามหากันได้ที่แม่โขงแนะนำเลย ขนมปี๊บในความทรงจำของเราจะเปลี่ยนไปเพราะว่าเขาทำอร่อยขึ้นค่ะ เอาล่ะค่ะทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเราจะข้ามไปที่ขนมอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นขนมที่เป็นทั้งขนมกินเล่นก็ได้เอาไว้กินกับข้าวต้มก็ได้หรือว่าเอาไปใส่ในยำก็ได้ค่ะซึ่งนั่นก็คือปลากรอบใส่กระป๋องมาอย่างดี น่ากินมาก อุ้ย ชิ้นใหญ่มากเลยนี่ชิ้นเบ้อเริ่มเลยนะคะ โอเคค่ะเริ่มกินเลยนะคะ อร่อยดีกรอบมันอร่อยมากเลยค่ะรสชาติกำลังดีไม่หวานไปไม่เค็มไปไม่เผ็ดไปก็คือกินเรื่อยๆได้เลยสำหรับคนที่ไม่ชอบขนมหวานอันนี้เป็นอีกหนึ่งขนมกินเล่นที่น่าสนใจแล้วก็ทำให้โมนึกถึงตอนที่ไปต่อคิวร้านยำหน้าโรงเรียนก็ขอให้คุณป้าร้านยำช่วยเพิ่มปลากรอบให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้นะคะเหมาะกับการกินเล่นมากเลยแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบนะคะก็เอาไปใส่กับข้าวต้มเหมือนอย่างที่โมบอกแต่สำหรับโมเนี่ยโมเป็นคนชอบกินยำชอบกินอะไรเผ็ดๆก็เลยว่าจะเอาไปใส่เป็นยำมะม่วงปลากรอบค่ะจะได้เป็นอีกหนึ่งในเมนูติดบ้านเลยอันนี้คือซื้อไว้ใช้ได้กินแบบว่าอเนกประสงค์แน่นอน ต่อไปเรามาที่นี่เลยทีเด็ดวัยเยาว์ของเรายูโรปกติก็คือเวลาพักเบรกที่โรงเรียนหรือว่าก่อนไปทำกิจกรรมพวกเล่นกีฬานะคะก็กินอะไรให้อิ่มท้องบางทีก็เหมือนแบบว่าไม่ได้กินนมกินอะไรหรอกก็พกขนมเนี่ยแหละไปโรงเรียนตามสโลแกนเขาเลยค่ะพกยูโรไว้สะดวกอร่อยทุกที่ทุกเวลา
อร่อยทุกที่ทุกเวลา
ตามสโลแกนเลย อันนี้เป็นรส original ค่ะเป็นรสคัสตาร์ดดูซิว่ารสชาติจะเหมือนกับตอนที่เรากินสมัยแบบว่าประถมมัธยมหรือเปล่า ซึ่งก็เป็นเวลาที่ผ่านมานานมากแล้วนะคะ มาแล้วค่ะดูซิทุกคนไม่รู้ว่าเราตัวใหญ่ขึ้นหรือว่าขนมมันเล็กลงนะคะเมื่อก่อนรู้สึกว่าชิ้นมันใหญ่มากกว่าจะกินหมดแต่ตอนนี้คือนี่ค่ะชิ้นประมาณนี้แต่ก็อิ่มอยู่นะชิ้นนึงอ่ะเราต้องบีบตรงกลางเนาะให้เห็นไส้มัน ก็ คัสตาร์ดก็ค่อนข้างที่จะลดลงไปตามกาลเวลานะคะแต่ก็ดีค่ะใครที่ไม่ชอบกินหวานคัสตาร์ดก็ไม่ได้เยอะมากเกินไปเราก็จะมาลองชิมกันเลยนะคะกลิ่นยังหอมเหมือนเดิมค่ะกลิ่นก็คือยังได้กลิ่นแบบคัสตาร์ดเหมือนเดิมทำให้ย้อนกลับไปตอนยังอยู่มัธยม อร่อยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงดี happy
อยากได้นมสักแก้วไหม
อุ๊ย อยากได้แล้วก็เอาจุ่มนมนิดนึงแบบว่าหอมๆมันๆก่อนเข้างานกินคู่กับกาแฟหรือว่ากินคู่กับนมทำให้อิ่มท้องอยู่ในช่วงเวลาเร่งรีบยูโรก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจขนมฝรั่งก็ไม่ถูกปากอันนี้เนี่ยแหละถูกปากเราแน่นอนเพราะกินกันมาตั้งแต่เด็กต่อไปตัวสุดท้ายของโปรดของโมแน่นอนเพราะโมเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเลกินเกือบทุกรสชาติรสที่ฮิตที่สุดที่พี่ๆที่แม่โขงบอกก็คือแผ่นหยักรสกะเพรากรอบค่ะ ทุกช่วงเวลาของชีวิตไม่ว่าจะประถมมัธยมมหาลัยทำงานจนถึงตอนนี้ก็ยังกินอยู่และกินได้ทุกที่ทุกเวลารอรถหรือไปเรียนพิเศษหรือทุกวันนี้คือกินกับแก้มกับเบียร์อะไรอย่างนี้นั่งดูซีรีส์เกาหลีก็ยังกินคู่กับเลอยู่แล้วคือตอนนี้เลไทยก็คือขอบอกเลยว่าอร่อยมากๆจริงๆแล้วก็อร่อยทุกรสไม่ใช่แค่รสกะเพรากรอบแต่ว่า ขอบอกว่าบริษัทเลคะ อัดลมอากาศให้น้อยกว่านี้หน่อยได้ไหมคะอยากได้แผ่นหยักเยอะๆค่ะไม่อยากได้ลม
เขาอัดไว้ไม่ให้มันแตก
อ๋อขันไปไม่ให้มันแตกโอเค อันนี้ค่ะ เลในวัยเยาว์ของเราโอ้ยมีความกลิ่นกะเพรา ขอกินตอน happy ชอบ ส่วนตัวโมเป็นคนชอบกินเลมากคือถ้ามีเลมาอยู่ในหนึ่งในขนมที่ขายดีอ่ะไม่แปลกใจเพราะว่าเท่าที่รู้มาคือไม่ใช่แค่โมที่ชอบกินทุกๆคนชอบกินหมดเพื่อนๆอะไรอย่างนี้ไม่ว่าจะซื้อเลไปที่ทำงานหรือว่าตอนที่อยู่ที่โรงเรียนอ่ะทุกคนก็จะลุมเข้ามากินเลกันพอมาอยู่ที่อเมริกาแล้วว่าเลของรสชาติคนที่เนี่ยจะค่อนข้างไม่ค่อยถูกปากคนไทยอาจจะแบบว่าจืดไปบ้างเค็มไปบ้างแต่พอมันเป็นเลรสไทยๆที่เราเคยกินก็เลยเฮ้ยต้องซื้อติดบ้านคนที่เนี่ยไปออกแคมป์เนาะหรือว่ามีปาร์ตี้เขาก็จะชอบซื้อแบบขนมไทยมาแชร์กันเลเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในขนมที่เขาซื้อ เล เลยค่ะ ค่ะทุกคนหลังจากที่โมนะคะได้ลองชิมขนมนะคะทุกตัวแล้วก็เลยทำให้เข้าใจแล้วค่ะว่าทำไมขนม5ตัวนี้ถึงเป็นขนมที่ขายดีที่สุดในแม่โขงเพราะว่าไอ้ขนมก่อนๆฮิตๆที่มีมาเนี่ยเราชิมแป๊บเดียวแล้วเราก็เบื่อแต่พอเรากินขนมที่เราเคยกินตั้งแต่เด็กๆแล้วก็ได้กลับมากินซ้ำอีกเนี่ยก็ทำให้รู้สึกว่าจริงๆแล้วว่าขนมพวกนี้ก็กินได้เรื่อยๆโดยที่ไม่รู้สึกเบื่อเลยแล้วพอได้กินทีไรเนี่ยมีความสุขหัวใจแบบได้รับการเยียวยานึกถึงไปตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีความสุข happy ทุกครั้งที่ได้กินสำหรับตอนนี้นะคะถ้าใครอยากที่จะไปลองชิมนะคะขนม5ตัวนี้ก็ไปหากันได้ที่ Mekong Asian Market ค่ะหรือว่าล่าสุดก็คือเขามีบริการส่ง Delivery ค่ะถึงบ้านเลยสามารถเข้าไปกันได้ที่ www.mekhongmarket.com ค่ะสำหรับวันนี้นะคะโมต้องขอตัวลาไปก่อนและคลิปหน้าเนี่ยโมจะพาไปชิมอะไรหรือว่าจะทำอะไรอร่อยๆให้ทุกคนกินเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามกันด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย